ลงแล้วนี่เฮ็ดบุญหาเราอีกเทื่อนึงให้ทีมตลกไปทุกคนเด้อไปน้ำกันมาเถอะ
ไป
ไปน้ำกันทุกคนนะ
คนเป็นก็สิไปแต่เย็นหลังเดียว
ไปสักทีสู
แม่ง
กูไป
แม่ว่าไปจังไหนยังจะตายกูไปกันจะไปเนี่ย
เอาว่ากูสิตายง่ายสิ
โอ้
เพราะว่าแล้ว
กูไป
ไปต้องไปไหม
งานพยายงจำไว้เลย
แม่ง
แต่เราเป็นคนเฝ้า
โอ้ย
เฝ้าเอาอย่างแง่ๆวันแน่หน่อย
คนตายไปแล้วนี่ไม่บอกเพิ่น
เจ้าของผู้นั้นเอาผู้นี้
ต้องไปต้องไปต้องไป
ว่าไป ว่าไป นี่อย่างว่าเออ
แหม แหม มึงต้องไป
หยุดนะ หยุดนะ
มันเจ้าเล่นหนีจากข่อยยังเอาท่านี้
ฮะ
เจ้าเล่นหนีจากข่อยเฮ็ดหยัง
พยานเจ้า เจ้าเลี้ยงหยังสัตว์
กูกับย่างกูคือกัน
เจ้าเป็นไผ มาแต่ไส
ข่อยต้องสาวไม่ยงไม่ยง
น้องสาวเมยยง
เออ
น้องเมยยง
ต้องไม่ยง
โอ้ยมาเด้อคนเอ้ยไปตกใจเบิด มาเด้อคนเอ้ยมากินตับกินปอดอีแหลมเด้อ
เฮ้ยที่ปอดไป แล้วชื่อว่าอะไรอ่ะ
ซื้อหยังก่อนเจ้าน่ะ
งง
ซื้อเจ้าแหม่
งง
ซื้อหยังแต่นี่
ตั้งแต่วัดเนี่ยวัดตัวกูเนี่ยที่ว่าไม่ได้งง ต้องสาวไม่ได้งง
หนังเฮ้ยก็คือ เพราะว่าเจ้าซื้องงคอยก็งงพี่น้องก็งงไอ้แม่ยงเราก็ตายแล้ว ปล่อยย่างก็คือเว้ยเสียงก็คือเว้ย เฮ้ย น้องแม่ยง
เออ
ร้องเพลงแม่ยงได้ปะ
ว่าที่บ่ตายกะดันมาตายให้ไทยบ้านมวนเห็นบ่แต่มาชวนชวนหลายชุมมาดินบ่แม่นมาซอย ขาหัวขาหมู สู้กันจักลาบจักคอย แล้วจากไปถวยน้อยน้อยว่าตั้งให้ไว้อยู่หน้ากระดูง มีทูบมีเทียนไหลน้อยได้ถวยลาบอ้อยไปที่กินลง แรงมาคุณพระตังวาที่องค์สวดอภิธรรมว่าแต่ความเก่าทำจำตบปากรับรองใส่ตรงรับส่ง
เอาเพิ่นเป็นพระ ต้องไปส่งคนน่ะละ เจ้าไปเก็บเห็ดเก็บหาวต้องร้องเพลงไปเด้อเอาไปเด้อ
เออ
ผู้อื่นเห็นว่าอะไรนี่ถิ่นกันตาแลนด์คนจะบอกให้ คนยังไม่ไปคือกันค แม่ไปจะมากับไผ
มากับหลานสาว
หลานสาว
หลานสาวข่อย
งามบ่
งามคือข่อยนี่ละ
งามคือเจ้า
แม่
เออ
ละ
เอาเสียบนกมือนี่ อุ้ย
ฝากเนี่ยฝากตัวเลยนะเอาเชอรี่
อุ้ย หลาน
หลานสาวข่อย
หลานไม่ยง ผู้หญิงดิ
ผู้ยิ่งค่ะ
เอาผู้หญิงจังไหน
เอาหมู่บ้านไปยิ่งหนูหนูเป็นผู้ยิ่งไม่ไงเป็นผู้ลบคน
โอ้ย อันน้องๆอันแนะนำเจ้าของดูซื้อหยัง
ค่ะผู้ขาสาวเอ็นสีหีเหงาค่ะ
พูดกัน
เอ็เหงาว่าเหงาเป็นไงซะลี่
เป็นจังไง
มาเล่นไพ่กับพ่อพ่อน้ำเขา
ดอกกุหลาบก็ได้จักดอก
ร้อยกระทงกับพ่อพ่อน้ำเขาผู้สอนนอนไส้เพื่อ
ตอนกูคือพ่อดีแต่สัตว์ไปเก็บเห็ดกูกับพ่อไง
พ่อหยังคะ
พ่องู
หนูเคยพ่ออยู่เทียหนึ่งพ่อผู้บ่าวไปเบิ่งหนังกลางแปลงน้ำกันพญาสลี
พ่อหยัง นี่ เออเออเออ
ขายหนาจะของนี่แหละมันจังได้เลิกกัน
เออเออเอา
ปวดรถไปจะซื้อบัตรเพื่อพญาสลี
เออ
ไปนั่งศาสตร์ก็เป็นอื้อลืออื้อลือ
อืม
เห็นสิตดแต่ย่านผู้บ่าวได้ยินเนาะ
เออเออ เฮ็ดยังไงดูบัดนี้
อุ้ยช่วงนั้นพระเอกกำลังสิยิงเสีย แน่ปืนใส่เสียไปกันมึงนะสิตดใส่เสียงปืนพระเอกนี่ล่ะไปว่า
เออเออ
ปืนพระเอกผัดพ่อออก
เออ
แต่ยินแต่เสียงตดล้วนๆนะเมียซะลี่ เลยได้ปากัน
โอ้แต่ข้าวนั่นเลย
ฮ่าฮ่า
เอ อเออมามือนี่ สิเฮ็ดหยัง
เอาสิมาล่ำก่อนไปงานพญายงงานพญายนางนี่ล่ะ
โพส โอ้มารับก่อน
ค่ะ
เออแม่ยงเราบอกอยู่ก่อนเราเสียชีวิตเราว่าฝากเด้อ
โอ้ยดอกกุหลาบดีนี่
อืม
ขอบคุณค่ะให้นั่งนี่ตี มันทำแก่กัน ขอบคุณค่ะ
รับชวีวันให้พักจักก่อนแน่ว่าสั่น
จ้าจ้าจ้า
เออรับชวีวันเด้อให้จักก่อนแน่อันเอาเดี๋ยวอันไม่ใช่เทสอย่างสั่น
โอ้ยหมด
ข่อยก็เป็นหมอลำคือกันแหละแต่ว่ามื้อนี้ข่อยสิมาเป็นหมอพร
เป็นหมอฟอน
แม่น
โอ้ยบ่ต้องมองแค่ขอนแก่นนี่เป็นหมอฟอนปั๊บเอารถจักหน่อยฟอนปุ๊บเมฆอัน เอารับให้พี่น้องเขาฟัง
เอาฟังล่ำก่อนย้อนยุคจากสาวเอ็นสีค่ะ
หมอลำก่อนม้วนพี่น้อง โอ้ยทายก่อนเนี่ย
เอามาล่ำก่อนก็จะย้อนน้ำสีละค่ะ โอ้ โอ้ละนอ
อุ้ย ท่ายอดมันคือนกเจ้าติดบินทน ไป
เปิ้นเวินเอ้ยแกมาไอ้เปิ้นเวินจังว่าหงลอยมาจังว่ากาลอยเซินมันลดเซินแต่เงาลวง ควง โอ้ยละน้อ นวลนวล เอ้ย
โอ้ยมันคือหอมมาล่ำแม่ดูกัน
เอาเพิ่นว่าคนเอ้ยคนหัวม่นกินเขา
อืม
แม่นผู้ใดนอเบาตั้งชื่อว่าคน หน้ากะสีม่นม่นหูดังสวอแล้วเป็นผู้ใดนอจอปากจอหู เฮ็ดให้มันมีหูลัดกันสองข้างแล้วเอาเห็ดกระด้างมาข้างใส่เป็นหู สร้างตามาให้ดูผ้าให้เห็นหูคิ้วกะเฮ็ดให้โกงขนโกงออกมา ให้มีแขนมีขาผ้าให้เฮายางองค์ประกอบต่างๆครบ32หัวกะมีกะมองหนังหุ่มกะโหลกผู้ลังคนหัวโอกหัวหลานหัวใสผู้ลังคนพ่อไข่หัวดำงามยิง
ท่ายอดเลย
มีครบเหมือนทุกสิ่งเอิกกะให้มีนม
ว่า
เฮ็ดหน้าทางดังคงข้อกลุ่มสมส่วน
อืม
ปากที่ให้เว้าหวนชนทรงภาษาให้ได้เจรจาเอิ่นว่าคำเว้าเงืดอีหลีเงืดอันนี้พ่อใหญ่ตะลี
งดงาม
เงืดเพชรแอวมาไว้ถ้าให้เน่าเอิ่นหัวเนาเป็นโม่งเดี๋ยวจ้อหูกลมกลมผัดเอิ่นว่าหูดา ว้าเว้าแล้วนะกระเดียมปากจะหูดาหูหีเอิ่นว่าสตีนางชะนีเพศเม
แต่